โรงแรมทุกแห่งมักจะมีห้องบางห้อง ที่ไม่มีใครอยากเข้าไปทำความสะอาดครับ ไม่ใช่เพราะว่ามันสกปรก หรือว่าเพราะมันรกรุงรัง แต่เป็นเพราะในห้องนั้น มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบให้ใครเข้าไปแตะต้องของของมัน คืนนี้ผมจะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวของพนักงานทำความสะอาดคนหนึ่ง ที่ทำงานอยู่ในโรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่ง ในจังหวัดอุบลราชธานี เรื่องราวของเธอคนนี้ จะทำให้คุณเข้าใจว่า บางครั้ง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโรงแรม อาจไม่ใช่แขกที่มาพัก แต่เป็นบางสิ่งบางอย่าง ที่อยู่ภายในห้องพักก็ได้ ย้อนเวลากลับไปประมาณ สามสิบ ปีก่อน เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งครับ ผมจะขอเรียกเธอว่าพี่จันก็แล้วกัน พี่จันเป็นคนหาเช้ากินค่ำธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ชีวิตก็ไม่ได้หวือหวาอะไร เธอทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดกะดึกของโรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองอุบล ซึ่งเป็นโรงแรมที่เห็นมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วล่ะครับ ภายนอกอาจจะดูเก่า ดูขลัง แต่ข้างในก็ยังคงความสะอาดและบริการได้ดีตามมาตรฐาน ทำให้ยังมีแขกขาประจำแวะเวียนมาใช้บริการอยู่เรื่อยๆ ทั้งนักท่องเที่ยว ทั้งเซลแมนที่เดินทางมาพักค้างคืน หน้าที่ของพี่จันตรงไปตรงมามากครับ เธอเข้างานตอนสี่ทุ่ม และออกงานตอนเช้ามืดของอีกวัน งานของเธอก็คือดูแลความสะอาดในพื้นที่ส่วนกลาง ล็อบบี้ โถงทางเดิน รวมถึงการเตรียมเซตของใช้สำหรับแม่บ้านกะเช้า ในกรณีที่มีแขกเช็คเอาท์ออกไปกลางดึก เธอก็ต้องเข้าไปเคลียร์ห้องเบื้องต้น เก็บขยะ รวบผ้าปูที่นอน อะไรประมาณนั้น พี่จันทำงานที่นี่มาได้เกือบปีแล้วครับ เธอเป็นคนเงียบๆ ตั้งใจทำงาน ไม่ค่อยสุงสิงกับใครเป็นพิเศษ ก็เลยเป็นที่รู้กันในหมู่พนักงานว่า พี่จันน่ะ เป็นคนไม่กลัวผี ใครจะพูดอะไร ใครจะเล่าเรื่องหลอนแค่ไหน เธอก็จะนั่งฟังเงียบๆ พยักหน้าหงึกๆ แล้วก็กลับไปทำงานของเธอต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถึงแม้พี่จันจะเป็นคนไม่กลัวผี มันก็มีอยู่เรื่องหนึ่งครับ ที่เป็นเหมือนกฎเหล็ก เป็นเหมือนข้อตกลงที่ไม่มีใครต้องพูดออกมาดังๆ โดยทุกคนในแผนกแม่บ้าน โดยเฉพาะกะดึกอย่างพี่จันรู้ดี นั่นก็คือเรื่องของห้อง ห้าศูนย์เจ็ ห้อง ห้าศูนย์เจ็ด ก็เป็นห้องพักธรรมดาธรรมดาครับ อยู่เกือบท้ายสุดของทางเดินชั้นห้า ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษไปกว่าห้องอื่นเลย แต่สิ่งที่แปลกก็คือ ห้องนี้จะถูกล็อกตายอยู่เสมอ หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ front desk ก็จะขึ้นสถานะว่า out of order หรือว่าห้องเสียตลอดทั้งปี ไม่เคยมีใครได้เข้าไปพัก และที่สำคัญที่สุด คือพนักงานทำความสะอาดทุกคนถูกสั่งห้าม ไม่ให้เข้าไปยุ่งกับห้องนี้โดยเด็ดขาด หัวหน้าแผนกแม่บ้านแกมีชื่อว่าป้าออนครับ ป้าออนแกเป็นคนเก่าคนแก่ของโรงแรมนี้ แกเป็นคนพูดเองกับปากตั้งแต่วันแรกที่พี่จันเข้ามาทำงาน วันนั้นป้าออนพาพี่จันเดินแนะนำส่วนต่างๆของโรงแรม พอเดินมาถึงชั้นห้า ป้าออนก็ชี้ไปที่ประตูห้อง ห้าศูนย์เจ็ด แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังกว่าปกติ จัน แกจำไว้นะ ห้องนี้ห้อง ห้าศูนย์เจ็ด ไม่ว่ากรณีไหนๆก็ตาม ห้ามเข้าไปเด็ดขาด เข้าใจไหม พี่จันในตอนนั้นแกก็ยังใหม่ๆอยู่ เธอก็ได้แต่พยักหน้ารับคำ แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ เลยลองถามกลับไปว่า ทำไมเหรอคะป้า ห้องมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ป้าออนส่ายหน้าช้าๆครับ แววตาของแกตอนนั้นมันดูแปลกๆ เหมือนมีความกังวลอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ ไม่มีอะไรหรอก แค่ทำตามที่ฉันสั่งก็พอ อย่าหาเรื่องใส่ตัว อย่าไปอยากรู้เรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเรา แค่นั้นก็พอ คำพูดของป้าออน มันเป็นเหมือนการตัดบทสนทนาไปในตัว พี่จันก็เลยไม่ได้ถามอะไรต่อ แต่ความสงสัยมันก็ยังคงอยู่ในใจของเธอนั่นแหละครับ แล้วเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับห้อง ห้าศูนย์เจ็ด มันก็ค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ในทุกคืนที่พี่จันทำงาน คืนแรกๆ พี่จันก็แค่รู้สึกว่าบรรยากาศห้อง ห้าศูนย์เจ็ด มันเย็นกว่าจุดอื่น ลองนึกภาพตามนะครับ โรงแรมเก่าๆ ทางเดินปูพรมสีแดงเลือดหมู แสงไฟสลัวๆจากโคมไฟติดผนัง ทุกอย่างมันเงียบสงัดไปหมด แต่พอเดินผ่านห้อง ห้าศูนย์เจ็ด ทีไร พี่จันจะรู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆ วูบหนึ่งพัดมาปะทะตัว ทั้งๆที่มันเป็นโถงทางเดินที่ไม่มีหน้าต่าง และก็ไม่มีช่องลม เวลาผ่านไปสักหนึ่งเดือนได้ เธอก็เริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่มันน่าแปลกประหลาดกว่านั้น ในทุกคืนละราวตีสองถึงตีสาม เวลาที่พี่จันเข็นรถทำความสะอาดขึ้นมาที่ชั้นห้า เธอจะเห็นแสงไฟลอดมาจากใต้ประตูห้องห้าศูนย์เจ็ด ลองคิดดูนะครับ ห้องที่ถูกล็อกตายไม่มีแขกพัก สถานะขึ้นว่าห้องเสียมาเป็นปีๆ แล้วใคร จะมาเปิดไฟทิ้งเอาไว้ พี่จันเคยลองเอาเรื่องนี้ไปบอกกับป้าออนครับ แต่ป้าออนกลับทำหน้าไม่พอใจ แล้วก็บอกปัดมาว่า แกตาฝาดหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นแสงสะท้อนจากที่อื่น อย่าไปสนใจเลย ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปยุ่งกับห้องนั้น แต่พี่จันมั่นใจครับว่าเธอไม่ได้ตาฝาด แสงมันลอดออกมาจริงๆบางคืนเธอลองหยุดยืนฟังเงียบๆที่หน้าประตูห้อง แล้วเธอก็ต้องขนลุกซู่ไปทั้งตัว เพราะเธอมั่นใจว่า เธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง มันเป็นเสียงเหมือนคนกำลังเปิดน้ำในห้องน้ำครับ เสียงน้ำไหลจอกๆเบาๆแต่ชัดเจน ในความเงียบของโรงแรมยามดึก เสียงแค่นี้มันก็ดังพอที่จะทำให้ใจหายได้แล้ว พี่จันเคยลองเอาหูแนบกับประตู เสียงนั้นก็ยังคงดังอยู่ แต่พอเธอลองเคาะประตูเรียกเบาๆเท่านั้นแหละครับ ก๊อกก๊อกก๊อก ทุกอย่างก็เงียบกริบไปในทันที ทั้งแสงไฟใต้ประตูและเสียงน้ำ ทุกอย่างหายไปในพริบตา ราวกับว่าใครบางคนที่อยู่ข้างใน รู้ตัวว่ามีคนอยู่ข้างนอก พี่จันแกเคยเล่าเรื่องพวกนี้ให้แม่บ้านคนอื่นๆฟังนะครับ แต่ละคนก็มีปฏิกิริยาที่ต่างกันไป บางคนก็บอกว่าคิดไปเอง แต่แม่บ้านรุ่นเก่าๆบางคน พอได้ยินว่าเป็นห้องห้าศูนย์เจ็ด ก็จะหน้าซีดแล้วก็รีบเปลี่ยนเรื่องคุยทันที เหมือนมันเป็นเรื่องที่แตะต้องไม่ได้ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับพี่จันแกลองไปถามพี่รปภกะดึกที่สนิทกัน ว่าเคยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นที่ห้องนั้นหรือเปล่า พี่รปภคนนั้นก็ทำหน้าเลิ่กลั่ก มองซ้ายมองขวา ก่อนจะกระซิบตอบมาว่า ผมไม่รู้อะไรมากหรอกนะพี่ แต่ป้าออนแกกำชับหนักหนาว่าห้ามไม่ให้ใครขึ้นไปชั้นห้ายุ่งกับห้องนั้นเด็ดขาด โดยเฉพาะกะดึก แกบอกว่าเดี๋ยวจะไปรบกวนเขา คำว่ารบกวนเขามันเป็นคำที่แปลกมากนะครับ รบกวนใครในเมื่อห้องนั้นมันไม่มีคนอยู่ แต่แล้วคืนแห่งความจริงมันก็เดินทางมาถึงครับ คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ แขกค่อนข้างเยอะกว่าปกติ พี่จันก็ทำงานของเธอไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆ โทรศัพท์ในห้องพักแม่บ้านก็ดังขึ้น ปลายสายเป็นพนักงานต้อนรับที่ฟรอนต์ครับ น้ำเสียงดูร้อนรนผิดปกติ พี่จันครับพี่จันครับได้แล้วพี่เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับพี่ พี่จันก็ใจหายวาบ นึกว่ามีแขกเป็นลมเป็นแล้งหรือเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้น มีอะไรเหรอใจเย็นๆค่อยๆพูด แขก วี ไอ พี ที่มาพักที่ห้องห้าศูนย์หกครับพี่เขาโทรมาคอมเพลนหนักเลยครับ เขาบอกว่าท่อน้ำในห้องน้ำห้องข้างๆน่าจะแตก ตอนนี้มีน้ำซึมออกมาจากกำแพงห้องเขาเปียกไปหมดทั้งห้องแล้วครับพี่ พี่จันก็ขมวดคิ้ว ห้องข้างๆห้องห้าศูนย์หก มันก็คือห้องห้าศูนย์เจ็ด แล้วจะให้พี่ทำยังไง ก็ห้องห้าศูนย์เจ็ดมัน ยังไม่ทันที่พี่จันจะพูดจบ พนักงานฟอนต์ก็สวนขึ้นมาทันที ผมรู้ครับพี่ แต่ตอนนี้ผู้จัดการใหญ่เพิ่งโทรเข้ามาสั่งการเองเลย เขาบอกว่าต้องเข้าไปเช็คด่วน ป้าออนก็ปิดเครื่องติดต่อไม่ได้เลยครับพี่ ตอนนี้มีแค่พี่จันคนเดียวที่อยู่หน้างาน ผู้จัดการบอกว่า ให้พี่จันเอากุญแจสำรองฉุกเฉินเข้าไปดูให้หน่อย วินาทีนั้นพี่จันรู้สึกเหมือนเลือดภายในกายเย็นเฉียบ กฎเหล็กที่ป้าอ่อนย้ำนักย้ำหนา ภาพของแสงไฟใต้ประตูเสียงน้ำที่ได้ยินทุกคืน ทุกอย่างมันประดังประเดเข้ามาภายในหัวของเธอ แต่ แต่ป้าออนสั่งห้ามไว้นะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงล่ะครับพี่แขกโวยวายหนักมาก ขู่จะเอาเรื่องโรงแรมไม่ถึงที่สุด ผู้จัดการบอกว่าถ้าพี่ไม่เข้าไปพรุ่งนี้เราโดนไล่ออกกันหมดแน่ นะพี่นะช่วยผมหน่อย แค่เข้าไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็รีบลงมารายงานก็พอพี่ พี่จันยืนนิ่งไปอึดใจหนึ่งครับ ในหัวมันตีกันไปหมด ระหว่างคำสั่งของผู้จัดการ กับคำเตือนของป้าออน สุดท้ายเธอก็ต้องเลือกทำหน้าที่การงานของตัวเองเพราะเธอไม่อยากตกงาน ก็ได้เดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูให้นะ หลังจากนั้นพี่จันเธอก็วางสาย แล้วก็เดินไปที่ตู้เก็บกุญแจฉุกเฉิน มือของเธอสั่นเทา ตอนที่หยิบพวงกุญแจที่มีป้ายพลาสติกสีแดงเลือดหมูห้อยอยู่ บนป้ายนั้นมีตัวเลขสลักเอาไว้ว่า ห้าศูนย์เจ็ด พี่จันสูดหายใจเข้าลึกๆครับ แล้วก็เข็นรถทำความสะอาดของเธอตรงไปที่ลิฟต์ หัวใจของเธอเต้นแรง เหมือนกับกำลังจะหลุดออกมาจากอก เมื่อลิฟต์เปิดออกที่ชั้นห้า บรรยากาศที่คุ้นเคย มันกลับดูน่าขนลุกขึ้นมาเป็นทวีคูณ ทางเดินที่เงียบสงัด มันเงียบจนได้ยินเสียงของหัวใจตัวเอง แสงไฟสลัวสลัว วันนี้มันดูลิบหลี่กว่าทุกวัน เธอเข็นรถไปช้าๆ เสียงล้อบดกับพรมดังแผ่วเบา จนกระทั่ง มาหยุดยืนอยู่หน้าประตูห้องห้าศูนย์เจ็ด คืนนี้ไม่มีแสงไฟลอดออกมาจากใต้ประตูครับ ไม่มีเสียงน้ำ ทุกอย่างเงียบสนิท พี่จันล้วงกุญแจออกมาจากกระเป๋าเสื้อ มือของเธอยังสั่นไม่หยุด เธอพยายามเสียบกุญแจเข้าไปในรูกุญแจ แกรก เสียงกลไกปลดล็อกดังขึ้น มันดังสะท้อนไปทั่วโถงทางเดิน พี่จันกลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอ แล้วค่อยๆผลักประตูให้เปิดออก เอียด บานประตูไม้หนักอึ้ง ค่อยๆเปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นความมืดมิดที่อยู่ข้างใน พร้อมกับกลิ่นอับชื้นครับ แต่มันเป็นความชื้นที่แปลก มันไม่ใช่กลิ่นอับของห้องที่ปิดเอาไว้นานๆ แต่มันเป็นกลิ่นอับชื้นที่ปนมากับกลิ่นหอมอ่อนๆ ของสบู่เหลวที่ใช้ในโรงแรม พี่จันเอื้อมมือไปคลำหาสวิตช์ไฟที่ข้างประตู แป๊ก แสงไฟนีออนสีขาวสว่างวาบขึ้นมา ทำให้พี่จันต้องหยีตาปรับสายตาอยู่สักพัก และเมื่อเธอลืมตาขึ้นมาเต็มๆ เธอก็ต้องประหลาดใจครับ เพราะว่าภายในห้อง ห้าศูนย์เจ็ด มันไม่ได้มีสภาพเหมือนห้องที่ถูกทิ้งร้างเลยแม้แต่น้อย ทุกอย่างสะอาดเอี่ยม ผืนพรมถูกดูดฝุ่นอย่างดี ไม่มีฝุ่นเกาะแม้แต่นิดเดียว บนเตียงนอนขนาด king size ผ้าปูที่นอนสีขาวสะอาดตา ก็ถูกดึงจนตึงเปรี้ย หมอนหนุนสี่ใบ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ผ้าห่มถูกพับวางไว้ที่ปลายเตียงอย่างสวยงาม บนโต๊ะทำงานไม่มีอะไรวางอยู่เลย เก้าอี้ถูกสอดเก็บเข้าที่ โคมไฟถูกเช็ดจนเงาวับ แม้กระทั่งในมินิบาร์ ขวดน้ำดื่มสองขวดก็ยังถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบ พี่จานแกคิดว่ามันสะอาดเกินไป สะอาดจนผิดสังเกต เธอเดินเข้าไปในห้องอย่างระมัดระวัง วางอุปกรณ์ทำความสะอาดลง แล้วเดินตรงไปที่ห้องน้ำก่อนเป็นอันดับแรก เพื่อที่จะไปดูเรื่องท่อน้ำที่แขกห้องห้าศูนย์หกแจ้งมา เมื่อเธอเปิดประตูเข้าห้องน้ำไป เธอก็ต้องแปลกใจอีกครั้ง พื้นห้องน้ำแห้งสนิท ไม่มีร่องรอยของน้ำรั่วซึมเลยแม้แต่หยดเดียว เธอลองเปิดก๊อกน้ำที่อ่างล้างหน้า น้ำก็ไหลปกติ ลองกดชักโครก ระบบก็ทำงานได้ดี ลองเปิดฝักบัว ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ แล้วน้ำมันซึมไปที่ห้องห้าศูนย์หกได้ยังไง พี่จันยืนงงอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่สายตาของเธอ จะไปสะดุดกับอะไรบางอย่าง บนราวแขวนผ้าขนหนู มีผ้าขนหนูผืนใหญ่สีขาวสะอาดพาดอยู่หนึ่งผืน แต่สิ่งที่แปลกก็คือ ปลายผ้าด้านหนึ่งมันเปียกชื้น เหมือนมีคนเพิ่งจะใช้เช็ดมือไปหมาดๆแล้วเอามาพาดเอาไว้ พี่จันขมวดคิ้ว เธอแน่ใจว่า เธอเป็นคนแรกที่เปิดห้องนี้เข้ามาในรอบหลายปี แล้วใครกัน ที่มาใช้ผ้าขนหนูผืนนี้ ในตอนนั้นเองครับที่พี่จันเริ่มรู้สึกแล้วว่า เธอไม่ได้อยู่ในห้องนี้เพียงคนเดียว ความรู้สึกเหมือนมีคนกำลังจ้องมองเธอมาจากด้านหลัง มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ บรรยากาศในห้องที่เคยเงียบสงบ ตอนนี้มันกลับทำให้เธอหายใจอึดอัดจนหายใจไม่ทั่วท้อง เธอรีบเดินออกมาจากห้องน้ำ แล้วตั้งใจว่าจะโทรลงไปแจ้งฟอนว่าไม่พบปัญหาน้ำรั่ว แต่ในขณะที่เธอกำลังจะหันหลังกลับ หางตาของเธอก็เหลือบไปเห็นเงาสะท้อนในกระจกบานใหญ่ที่อยู่เหนือโต๊ะเครื่องแป้ง เป็นเงาของใครบางคน ที่ยืนอยู่ตรงมุมห้อง ข้างๆตู้เสื้อผ้า พี่จันหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ เธอรีบหันกลับไปมองทันที แต่ตรงนั้นมันกลับว่างเปล่า ไม่มีใครเลย เธอคิดว่าเธอคงตาฝาดไปเอง อาจจะเพราะความกลัว ความเหนื่อยล้า เธอบอกกับตัวเองแบบนั้น แล้วก็หันกลับมาทางเดิม แต่แล้วเธอก็ต้องตัวแข็งทื่อ เพราะว่าบนพื้นพรมตรงหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง มันมีรอยเท้าเปียกๆปรากฏขึ้นมาสองรอย เป็นรอยเท้าเปล่าๆของผู้หญิง ที่เพิ่งจะปรากฏขึ้นมาสดๆร้อนๆ ทั้งๆที่เมื่อครู่นี้ มันยังไม่มีอะไรเลย รอยเท้านั้นมันเหมือนกับว่ามีใครบางคนที่เนื้อตัวเปียกโชกเพิ่งจะเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วมายืนอยู่ตรงหน้ากระจก ตรงจุดที่เธอยืนอยู่ตอนนี้พอดี ขนทั่วร่างของพี่จันลุกชันขึ้นมาพร้อมกัน เธอรู้แล้วว่านี่มันไม่ใช่เรื่องปกติ เธอต้องรีบออกจากห้องนี้ให้เร็วที่สุด เธอรีบคว้าอุปกรณ์ของเธอแล้วหันหลังเตรียมที่จะวิ่งไปที่ประตู แต่ทันใดนั้นเองครับ แกรก เสียงลูกบิดประตูห้องถูกล็อกจากด้านใน พี่จันเบิกตาโพงเธอรีบวิ่งไปที่ประตูทันที พยายามบิดลูกบิดสุดแรง แต่มันไม่ขยับเลยแม้แต่น้อยเหมือนมีใครบางคนจับมันไว้อยู่อีกด้าน เปิด เปิดประตูนะ เธอทุบประตูรัวๆแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ แล้วเธอก็ได้ยินเสียง มันเป็นเสียงสะอื้นไห้ของผู้หญิง เสียงนั้นมันดังออกมาจากในห้องน้ำ พี่จันก็ค่อยๆหันกลับไปมอง หัวใจของเธอเต้นระรัวเหมือนกองสงคราม เหงื่อกาฬแตกพลั่กไปทั่วทั้งตัว เสียงสะอื้นนั้นมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน มันบีบคั้นหัวใจของคนฟัง จนแทบจะทนไม่ไหว พี่จันไม่รู้ว่าเธอควรจะทำอย่างไรดี เธอติดอยู่ในห้องนี้ กับอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ภายในห้องน้ำ แต่แล้ว สัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์ หรืออาจจะเป็นความสงสารที่เกิดขึ้นในใจ มันทำให้พี่จัน ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด แทนที่เธอจะกรีดร้องโวยวาย เธอกลับพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทา มีมีอะไรให้ช่วยไหมคะ สิ้นเสียงของพี่จัน เสียงสะอื้นในห้องน้ำก็พลันหยุดลง ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง แต่มันเป็นความเงียบที่น่าอึดอัดกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าพันเท่า แล้วพี่จันก็ได้ยินเสียง คลิก มันเป็นเสียงเหมือนคนปลดล็อกกลอนประตูห้องน้ำ บานประตูห้องน้ำค่อยๆแง้มออกมาเองช้าๆ พี่จันยืนตัวแข็ง จ้องมองเข้าไปในความมืดสลัวของห้องน้ำ เธอไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ แล้วเธอก็เห็นครับ บนพื้นห้องน้ำที่แห้งสนิทเมื่อครู่ ตอนนี้มันเจิ่งนองไปด้วยน้ำ และตรงกลางห้อง มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง นอนขดตัวอยู่บนพื้น ผู้หญิงคนนั้นเธอสวมชุดยูนิฟอร์มแม่บ้านของโรงแรม แบบเดียวกับที่พี่จันใส่อยู่ไม่มีผิดเพี้ยน ผมของเธอยาวสยายเปียกน้ำ ปิดบังใบหน้าจนมองไม่เห็น ร่างนั้นไม่ได้ขยับเขยื้อนเลย แต่แล้ว มือของร่างนั้น ก็ค่อยๆยกขึ้นช้าๆ ช้าๆ แล้วชี้ไปที่ใต้เตียงนอนในห้องพัก พี่จันมองตามนิ้วที่ชี้ไป เธอไม่เข้าใจว่ามันหมายความว่าอะไร ร่างในห้องน้ำยังคงชี้นิ้วค้างไว้อยู่อย่างนั้น เหมือนพยายามจะบอกอะไรบางอย่างกับเธอ ด้วยความกลัวที่ผสมปนเปไปกับความสับสน พี่จันค่อยๆก้าวถอยหลัง จนแผ่นหลังของเธอไปชิดกับเตียงนอน แล้วเธอก็ตัดสินใจก้มลงไปมองใต้เตียง สิ่งที่พี่จันเห็นทำให้เธอแทบจะสิ้นสติทันที ใต้เตียงนั้น มีกระเป๋าเดินทางใบเก่าๆซ่อนอยู่ใบหนึ่ง แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ข้างๆกระเป๋าเดินทาง มีแผ่นไม้กระดานแผ่นหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะถูกงัดแงะออกมาจากพื้น และในช่องว่างใต้พื้นกระดานนั้นเอง พี่จันก็เห็นอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เลือดภายในกายของเธอจับตัวเป็นน้ำแข็ง มันคือป้ายชื่อพนักงานที่ถูกฝังเอาไว้ ป้ายชื่อนั้นเก่าและมอมแมมมาก แต่พี่จันยังพอมองเห็นชื่อที่สลักอยู่บนนั้นได้อย่างชัดเจน สมศรี และตำแหน่งที่ระบุไว้ก็คือ พนักงานทำความสะอาด พี่จันจำได้ทันทีครับ เธอเคยได้ยินชื่อนี้จากแม่บ้านรุ่นเก่าๆที่ชอบจับกลุ่มคุยกัน สมศรีคือชื่อของพนักงานทำความสะอาดคนหนึ่ง ที่หายตัวไปจากโรงแรมอย่างลึกลับเมื่อหลายปีก่อน บางก็ว่าเธอหนีตามผู้ชายไป บางก็ว่าเธอยักยอกเงินของโรงแรมแล้วหนีไป แต่ก็ไม่มีใครรู้ความจริงสักคนในตอนนั้นเองครับพี่จันก็เข้าใจทุกอย่าง เสียงเตือนในหัวมันดังขึ้นมาทันที วิญญาณในห้องนี้ไม่ได้ต้องการจะทำร้ายเธอ แต่กำลังพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง พยายามที่จะเตือน พี่จันเงยหน้าขึ้นมาจากใต้เตียงแล้วมองกลับไปที่ห้องน้ำ ร่างของผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว เหลือทิ้งไว้เพียงพื้นห้องน้ำที่เปียกโชก และความเย็นเยือกที่จับขั้วหัวใจ และทันใดนั้นเองโทรศัพท์มือถือของพี่จันที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อก็สั่นขึ้นมา หน้าจอโชว์เบอร์ที่ไม่คุ้นเคย แต่เธอก็ตัดสินใจที่จะกดรับ ปลายสายคือเสียงของป้าออนครับ หัวหน้าแผนกแม่บ้านของเธอเอง แต่น้ำเสียงของป้าออนในคืนนี้ มันฟังดูเย็นชาและอำมหิต อย่างที่พี่จันไม่เคยได้ยินมาก่อน จัน แกอยู่ในห้องห้าศูนย์เจ็ดใช่ไหม ฉันเตือนแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเข้าไปยุ่งกับห้องนั้นเด็ดขาด พี่จันตัวสั่นเทิมแล้วก็ถามไปว่า ป้า ป้ารู้ได้ยังไง เสียงหัวเราะหึ่ๆดังมาจากปลายสาย ฉันก็อยู่ที่นี่แหละ อยู่ที่ชั้นห้านี่แหละ ฉันเห็นแกเดินเข้าไป แกมันดื้อด้าน ไม่รู้จักฟังคำเตือน เหมือนกับนางสมศรีไม่มีผิด ภาพทุกอย่างมันประติดประต่อกันในหัวของพี่จันทันทีครับ เรื่องน้ำรั่วซึม มันเป็นเรื่องที่ถูกกุขึ้นเพื่อรอให้เธอเข้ามาในห้องนี้ และป้าออน คือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ป้า ป้าทำอะไรคุณสมศรี พี่จันถามออกไปด้วยเสียงสั่นเครือ มันอยากรู้เรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของมันเอง ป้าออนก็ตะคอกกลับมาครับ มันดังไปรู้เรื่องที่ฉันยักยอกเงินของโรงแรม มันขู่จะไปฟ้องผู้จัดการ ฉันก็เลยต้องสั่งสอนมันซะหน่อย แต่ดันพลาดไปสักนิด หัวมันดันไปฟาดกับขอบอ่างในห้องน้ำ ก็เลยหลับไม่ตื่นไปเลย ฉันก็เลยต้องจัดการซ่อนมันเอาไว้ใต้พื้นห้องนั่นแหละ พี่จันแทบจะทรุดลงไปกองกับพื้น เรื่องราวที่เคยได้ยินมันคือความจริง ฉันอุตส่าห์สร้างเรื่องว่าห้องนี้ท่อประปามีปัญหา ขอปิดตายไว้ซ่อมแซมถาวร ทุกอย่างมันกำลังจะไปได้ด้วยดีแล้ว ถ้าแกไม่เข้าไปจุนจ้านซะก่อน พี่จันรู้ชะตากรรมของตัวเองทันทีครับ ป้าอ่อนตั้งใจจะฆ่าเธอปิดปาก แล้วจัดฉากให้เหมือนกับอุบัติเหตุ เหมือนกับที่คุณสมศรีนั้นเคยโดน ออกมาเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ อย่าคิดว่าแกจะหนีไปได้ เสียงป้าอ่อนดังลอดเข้ามาจากประตูหน้าห้อง พร้อมกับเสียงทุบประตูรัวๆ พี่จันสิ้นหวังนะครับ เธอติดอยู่ในห้องนี้กับฆาตกรที่รออยู่ข้างนอก แต่ในวินาทีที่เธอกำลังจะหมดหวังนั่นเอง ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะดังขึ้น แต่ไม่ใช่ที่ประตูหน้าห้อง มันดังมาจากหน้าต่าง พี่จันรีบหันไปมองทันที หน้าต่างบานใหญ่ของห้องพัก ที่ปกติจะถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนา แต่ตอนนี้มันเปิดแง้มออกเอง นอกหน้าต่างคือระเบียงแคบๆ ที่มีไว้สำหรับวางคอมเพรสเซอร์แอร์ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา แต่ชัดเจนมากับสายลมยามดึก หนีไป มันคือเสียงของคุณสมศรีครับ วิญญาณตนนั้นไม่ต้องการที่จะทำร้ายเธอเลย ตลอดเวลาที่ผ่านมา แสงไฟที่เปิดเอง เสียงน้ำที่ดังขึ้น ทั้งหมดนี้มันคือความพยายามที่จะสื่อสาร ความพยายามที่จะเตือน ไม่ให้พนักงานคนอื่นๆต้องมาพบชะตากรรมแบบเดียวกับเธอ พี่จันไม่รอช้า เธอรีบวิ่งไปที่หน้าต่าง ปีนข้ามออกไปที่ระเบียงแคบๆนั้น หัวใจของเธอแทบจะวาย เธอค่อยๆขยับตัวไปตามขอบระเบียง เกาะผนังตึกเอาไว้แน่น ไปยังระเบียงห้อง ห้าศูนย์หก ที่อยู่ติดกัน โชคดีที่แขกห้อง ห้าศูนย์หก ไม่ได้ล็อกประตูกระจกที่ระเบียงเอาไว้ พี่จันจึงสามารถเลื่อนเปิดและปีนเข้าไปในห้องได้สำเร็จ ท่ามกลางความตกตะลึงของแขกที่พักอยู่ และเรื่องราวหลังจากนั้นก็เป็นไปตามกระบวนการครับ ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ป้าออนถูกจับกุมในที่สุด และเมื่อมีการรื้อพื้นห้องห้อง ห้าศูนย์เจ็ด ก็ได้พบกับโครงกระดูกของคุณสมศรีที่ถูกฝังอยู่ใต้นั้นมานานหลายปี พี่จันเธอลาออกจากโรงแรมในวันรุ่งขึ้นทันทีครับ และเธอก็ไม่เคยกลับไปที่นั่นอีกเลย แต่เธอก็ยังได้ยินข่าวคราวมาจากเพื่อนร่วมงานเก่าๆอยู่เสมอ ทุกวันนี้ ห้อง ห้าศูนย์เจ็ด ถูกปิดตายอย่างถาวร ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าไปอีก แต่พนักงานกะดึกหลายคน ก็ยังคงยืนยันเป็นเสียงเดียวกันครับว่า ในทุกค่ำคืน พวกเขายังคงเห็นแสงไฟ เปิดสว่างขึ้นมาเองจากในห้องนั้น ราวกับว่า คุณสมศรียังคงทำหน้าที่พนักงานทำความสะอาดของเธอต่อไป คอยดูแลห้องเธอให้สะอาดเอี่ยมอยู่เสมอ และคอยเตือนทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมา ว่าอย่าได้ไว้ใจใครง่ายๆ เพราะบางครั้ง คนที่ดูเหมือนจะหวังดีกับเราที่สุด อาจจะเป็นคนที่ร้ายกาจที่สุดก็เป็นได้ คือเรื่องราวในค่ำคืนนี้นะครับสอนให้เราได้รู้ว่า บางครั้ง สิ่งที่มองไม่เห็น อาจจะไม่ได้น่ากลัวเท่าจิตใจของมนุษย์ ที่เรามองเห็นกันอยู่ทุกวัน ถ้าทุกคนชอบเรื่องราวแบบนี้ รบกวนทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe The Night Tales เอาไว้นะครับ เพราะครั้งหน้า เรื่องที่คุณจะได้ฟัง อาจเกิดขึ้นใกล้ตัวคุณ มากกว่าที่คุณคิด